เฮีย ช่วงนี้นะ ผมสังเกตอะที่อุทัยอะ ไม่ว่าจะนักท่องเที่ยวหรือลูกค้าของของโครงการเราเองอะ เข้ามาดูที่ดินอะเยอะขึ้นแต่ไม่ได้มาคนเดียว ยกแก๊งเพื่อนมาเลยล่าสุดเคสล่าสุดมากันสามคน แล้วก็หาพื้นที่นะที่มันติดกันติดติดกันอะแล้วซื้อร่วมกันไปเลย สองสามเจ้าแล้วอะที่มาซื้อผมงงมากเลยทำไมแบบทำไมตอนนี้มันเป็นแบบนี้ซื้อกันด้วยกันบ่อยมาก
อ่าเดี๋ยวคุณปอนรู้จัก workation ไหม
Workation เหรอครับ
workation เนี่ยมันเป็นการที่เราอะหาสถานที่ออกมาทำงาน มาสร้างแรงบันดาลใจ มา เป็นที่ปลีกวิเวกส่วนตัวของเราเนี่ย ในขณะที่เราเที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วย
อ๋ออย่างนั้นได้ด้วยเหรอ
และอุทัยธานีเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้น เพราะว่าเส้นทางที่เราเดินทางมาเนี่ยสายสามสามสามเนี่ยระยะทางสองร้อยกิโล แล้วเขากำลังขยายสี่เลนด้วยนะ
ที่นี่ผมว่าของกินเขา หากินง่ายราคาถูกด้วย แต่แปลกใจมากเลยมาสัมผัสอุทัยในช่วงแรกๆนะเข้ามาถึงตัวเมืองเจอของกินแบบ ขายหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นอาหารจีนอาหารไทยอาหารอีสานก็มี
ร้านร้านเมื่อกี้ที่เราไปทานกันมาก่อนมาที่นี่
อ่าใช่
สวนอาหารนกน้อย
ส่วนอาหารนกน้อย
มีอะไรบ้างคุณบอลชอบอะไร
มีเอ่อกระเพาะปลาผัดแห้ง
อ่านี่แบบจีนๆเลยที่นี่ก็หากินได้
แบบจีน แต่ผมชอบนะครับมาอุทัยแล้วผมชอบกินปลา ปลาแม่น้ำที่นี่เขาแบบรสชาติดี
เมื่อกี้เอ่อเขาให้มาเลือกเลยเนาะเน้นๆเลยหลายไซส์
ใช่ครับ มีหลายไซส์มาก
ตอนแรกเราจะสั่งแค่เขาเรียกว่าปลาเนื้ออ่อน
ทอดกระเทียม
ทอดกระเทียม ไปไปมาๆเลยมันมีไซส์ใหญ่ด้วย <laughs> เลยจัดไปฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน สำหรับที่พักนะเดินทางมาแล้วเนี่ยก็ต้องมาพักที่นี่นะครับก็หาง่ายอย่างที่ข้างหลังเราเนี่ยเป็นโรงแรมอุทัยเฮอริเทจนะครับเป็นสไตล์แบบโรงเรียนเก่าเลย นี่เวลาหกโมงพอดีเดี๋ยวเรากำลังที่เรา
ต้องเคารพธงชาติไหมครับเนี่ย
ต้องเคารพธงชาติไปพร้อมกับเขาเลย นะครับแล้วก็ผมบอกได้เลยว่าสไตล์สบายๆมากๆและอุทัยธานีนะครับก็จะมีที่พักผ่อนที่สะดวกสบายแล้วก็หาง่ายๆแบบนี้ที่เป็นพื้นเมืองอย่างเงี้ยมากมายนะครับรวมถึงที่อำเภอบ้านไร่ของเราก็จะเป็นลักษณะเช่นเดียวแบบนี้เหมือนกันอีกด้วยครับนี่คือมนต์เสน่ห์นะที่ที่ผมมามาทำงานแล้วก็หามุมเงียบส่วนตัวคิดไอเดียคิดอะไรต่างๆหลีกหนีความวุ่นวายในตัวเมืองหลีกหนีเขาเรียกว่า fast time fast time หรือการทำอะไรแบบเร่งรีบเกินไปแต่ว่ามาใช้ชีวิตที่คุณได้ อยู่กับตัวเองคุณได้ยินเสียงหายใจ ของตัวเองได้ยินเสียง สภาพแวดล้อมต่างๆแล้วก็ เขาเรียกว่าแม้กระทั่งเสียงของ เมืองเสียงของตลาดเก่าเนี่ยคุณก็ถ้าคุณสังเกตดีๆคุณเป็นคนที่แบบ เอ่อชอบไอเดียแบบเนี้ยคุณก็จะได้สัมผัสมันที่นี่เช่นกันเวลาคุณปอนซื้อที่ดินเนี่ยหรือเวลาคุณปอนซื้อสินค้าเนี่ย เลือกอะไรบ้าง
สิ่งแรกเลยนะผมเนี่ยเป็นคนที่เวลาจะไปดูที่ดินต้องต้องตัดสินใจถ้าสมมุติว่า มีคนที่เรารู้ใจหรือเพื่อนซีเนี่ยอยู่ข้างๆด้วยผมสบายใจนะ
อ่า
สมมติผมซื้อที่ปลูกบ้านอ่ะวันนี้ผมมาอยู่สัปดาห์หน้าผมเข้าไปทำงานที่กรุงเทพ
อ่า
ฝากบ้านไว้กับเพื่อนก็ได้
อ่า
เนี่ยแหละเป็นความหลายๆคนลูกค้าบอกผมนะว่า มีเพื่อนสนิทแล้วยังมีเพื่อนบ้านที่เป็นเพื่อนสนิทด้วยอ่ะ
อ่าบอกไปเลยแล้วกันนะครับคือตอนนี้เฮียเลยจัดแคมเปญพิเศษนะครับสำหรับคนที่มาซื้อแปลงคู่ มณีดินให้สิทธิ์นะครับทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะครับไม่ว่าคุณจะมาซื้อใหม่หรือมาซื้อเก่านะครับกับมณีดินแล้วนะครับถ้าคุณพาเพื่อนมาซื้อที่กับมณีดินเนี่ยเพิ่มคุณจะได้ cash back หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินสดเลยแล้วก็คู่หูของคุณที่มาซื้อที่ภายในปลายปีนะครับจะได้ส่วนลดอีก หนึ่งหมื่น บาทต่อแปลงกดสิทธิ์นะครับรับโปรตรงนี้นะครับได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับแล้ววันที่เราออกอากาศตรงนี้นะครับไปจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
โปรแรงเลยนะถ้าใครอยากรู้ว่าโครงการไหนมีโปรอะไรบ้าง ก็ ย้อนกลับไปดูคลิปต่างๆใน Channel YouTube เราได้
ไหนปอนลองยกตัวอย่างให้คุณผู้ชม ฟังกันหน่อยว่ามีโครงการไหนของเราที่ตอนนี้กำลังฮอตฮิตน่าน่าซื้อคู่บ้าง
โอ้โหต้องบอกอย่างนี้นะในหัวผมตอนนี้นี่แบบ เยอะมากแปลงที่ฮอตฮิตนะเอางี้เดี๋ยวผมจะคัด แปลงสวยๆพิเศษเลยที่แบบซื้อคู่กันได้เลย อย่างโครงการเจ็ดสิบห้าของเรา และแปลงที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับเป็นแปลงที่อยู่ในทำเลที่ติดกันเลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงคู่ที่แบบทำเลสวยมากนะครับแปลงด้านนี้นะครับเป็นเนื้อที่ห้าไร่ที่ได้ติดถนนลาดยางติดถนนคอนกรีตนะครับแล้ววิวเขาอยู่ด้านหน้าเหมือนกันนะครับทางทิศใต้นะครับส่วนแปลงทางด้านนี้นะครับ ก็แปลงเนื้อที่ห้าไร่ครึ่งครับ ได้วิวนะครับเห็นวิวเขาชัดมากนะครับอยู่ในทำเลติดถนนลาดยางนะครับด้านข้างติดถนนคอนกรีตเหมือนกันด้วยขนาดเนื้อที่ใกล้เคียงกันมากๆนะครับห้าไร่กับห้าไร่ครึ่งแต่อยู่ในราคาเท่ากัน ไร่ละ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ
เจ็ดสิบห้านี้เหลือสองคู่
เหลือสองคู่
คู่คอนกรีตกับคู่ลาดยาง
ใช่
แค่นั้น
มีมีแค่สองคู่เท่านั้น
หมดแล้ว
ใครอยากได้เพื่อนที่ติดกันคู่ลาดยางมีคอนกรีตอยู่หน้าบ้านตรงข้ามกันเลยอย่างเงี้ย
อัน อ่า อ่าอันนี้เฮียนึกออกหลังเนินเต่าหลังกินเขาตัวนี้
แปลงนี้ ครับแล้วก็โครงการเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดนี่สวยเลยและได้เนื้อที่ที่เท่ากันด้วยและโครงการนี้นะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นโครงการที่เจ็ดสิบเจ็ดของมณีดินนะครับโครงการใหม่ล่าสุดของเราคุณผู้ชม นี่ถนนลาดยางนะครับตัดผ่านหน้าโครงการเราเลยนะครับแล้วก็ได้บรรยากาศวิวเขาชัดๆตรงด้านหน้าแปลงโครงการเราเลยนี่ครับผมอยู่ภายในแปลงโครงการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ พื้นที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับและแปลงข้างเคียงอื่นๆด้วยขนาดพื้นที่แค่หนึ่งไร่หนึ่งงานเท่านั้นเอง แต่ได้บรรยากาศแบบนี้นะคุณผู้ชม เหมาะมากนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อกันเป็นคู่นะครับหรือว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลแปลงที่ดินที่เหมาะกับการ workation มากๆแปลงไซส์ประมาณหนึ่งไร่หนึ่งงาน
อ่า อ่า
แล้วอยู่คู่กันเลยแล้วก็ทำเลเดียวกันมีรั้วลวดหนามให้ด้วยนะ
อ่า
อ่าอีกแปลงหนึ่งที่ฮอตฮิตมาตลอดกาลเลยทำเลฮวงจุ้ยมังกร นี่ครับและแปลงด้านหลังนี้นะครับในโครงการที่สามสิบหกที่เป็นทำเลท้องมังกรด้านหลังครับแปลงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งไร่หนึ่งงานยี่สิบห้าตารางวา ได้นะครับต้นไม้ภายในแปลงไปด้วยมีทั้งมะฮอกกานีและต้นพยุงและในทำเลแปลงนี้นะครับโครงการที่สามสิบหกนี้ได้แปลงที่ติดถนนลาดยางตรงนี้เลยนะครับและอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโครงการที่สี่สิบสองเนี่ยถือว่าเป็นแปลงที่ดินที่เป็นเซตคู่กันได้เลยครับ และทำเลแปลงนี้นะครับจับคู่แมทนะครับกับโครงการสามสิบหกได้อย่างสวยงามหากคุณซื้อแปลงนี้นะครับและเพื่อนคุณซื้อแปลงโครงการสามสิบหกนะครับเหมือนมีบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยครับ แปลงนี้เนี่ย
เหลืออย่างละหนึ่ง
อย่างละหนึ่งก็คือซื้อมาซื้อคู่กันเนี่ยคือบ้านตรงข้ามกันเลยและได้วิวเขาแบบ
ครับ
สวยมากแปลงนี้
เขาเรียกว่าที่ออกมาเนี่ยคือเราเก็บไว้เองนะครับเก็บไว้เองแล้วเราก็ เพิ่งจะมาปล่อยในคลิปวิดีโอเนี่ยแหละพร้อมกับโปรโมชั่นซื้อคู่แล้วผมบอกคุณปอเนาะการจะเลือกสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยบางทีเราไม่ได้ดูแค่เรื่องของราคาอย่างเดียวนะครับเพราะสินค้าไหนๆอ่ะมันก็เหมือนเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยคือรายละเอียด
ครับ
detail ข้างใน นะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้ว อันนี้แหละเป็นสิ่งที่มณีดินเนี่ยมอบให้มันคือคุณภาพงานมันคือความวิจิตรและรายละเอียดของสินค้านะครับในรูปแบบของที่ดินนะครับที่คุณเป็นเจ้าของได้พร้อมกับเพื่อนของคุณแล้วคุณไม่ควรมาตัวเปล่าเพียงคนเดียวนะครับควรชวนเพื่อนชวนเพื่อนร่วมงานนะครับมา workation ในวันหยุดร่วมกัน
ทิ้งท้ายนะครับท้ายคลิปนี้นะครับโปรโมชั่นศุกร์เสาร์อาทิตย์โปรแรงนะครับมาชมที่ดินศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับมีโปรโมชั่นของแถมด้วย ในช่วงนี้นะครับและอย่าลืมนะคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับโครงการดีๆของมณีดินนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับ add ไลน์ แอดช่องทางมณีดินได้นะครับแอด maneedinlands เติม S ตามท้ายนะครับแล้วคุณจะได้พบกับแปลงที่ดินสวยๆได้เห็นแปลงที่ดินเปิดใหม่ก่อนใครๆครับ
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ